สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีรถเข้าใหม่นะครับ มารีวิวให้ดูในส่วนของตัวสภาพนะฮะความน่าใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าหลาย ๆ คนที่ต้องการตัวกระบะพันแก่งนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวกระบะอเมริกันสไตล์อะไรแบบนี้นะครับ ไปใช้งานแน่นอนนะฮะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เราจะบอกได้ว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถป้ายแดงนะครับ แต่ว่าราคามือสองนะฮะตัว warranty ศูนย์อะไรอย่างนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอ่านรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูในส่วนตัวรถสำหรับคลิปนี้กันดีกว่าครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้านิสสันนาวาร่านะครับ เอ็ม พี สามร้อยนะฮะเป็นตัว Black Edition นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว King Cab Caliber นะฮะหรือว่าตัวสูงนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็แล้วกันที่คุณลูกค้าหลายท่านสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่ามีรถเข้ามาไหมรถตัวนี้มีหรือเปล่า เป็นตัวเกณฑ์ธรรมดานะครับ เป็นตัวชุดแต่ง Black Edition อะไรอย่างนี้ มีรถเข้ามาที่ร้านหรือยังตอบในคลิปนี้เลยนะฮะมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สองจุดห้า ตัว E นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวรถป้ายแดงเลยนะฮะเราพูดแบบนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัว warranty ศูนย์ตัว mileage การใช้งานอะไรต่างๆ อันนี้คือป้ายแดงจริงๆครับ อันนี้คืออันแนะนำโดยเบื้องต้นเลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้ว ถูกใจอยากมาเห็นตัวรถด้วยตัวคุณลูกค้าเอง สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้ มาลอง test drive ได้นะครับ คันนี้เนี่ย mileage อยู่หน้าอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน กิโลนะครับ เพียงเท่านั้นเอง น้อยมากจริงๆนะฮะ ส่วนตัวรถนะครับ อันนี้เนี่ยตัว Black Edition เนี่ยมันจะมีทั้งขาวดำแล้วก็ตัวที่เป็นสีเทา สีเทาออกดำๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมาตรงไหนนะฮะ ก็คือในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ ที่จะมีการคาดด้วยสีส้มนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบสีดำเงานะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดในส่วนของตัวภายในเนี่ยมันจะรับกันเลยนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยมันจะเป็นในสีดำเป็น no black อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะฮะ มี daytime running light มาให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกนี่ก็มีเพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นตัวกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีดำเงานะฮะ ส่วนตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นรมดำนะฮะ ก็คือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขา ทำออกมาเพื่อเรียกยอดขายได้เพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นชุดแต่งหรือว่าเรียกกันแบบเฟี้ยวๆหน่อยก็คือเป็นตัว Black Edition นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะ อันนี้อ่านต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ และเดี๋ยวยังไงอ่านมาทำรีวิวแบบละเอียดให้คุณลูกค้าดูแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า นะครับ วี จี เอส Turbo นะฮะ Intercooler นะครับส่วนตัวรหัสเครื่องนี้ก็จะเป็น วาย ดี ยี่สิบห้า นะฮะ ดี ดี ที ไอ นะฮะอันนี้คุณลูกค้าหลายท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ สองจุดห้า ของตัว Navara เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น หก สปีดนะครับค่อนข้างที่จะ ประหยัดน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เขาเคลมออกมาจากศูนย์เลยนะฮะตัวเครื่องนะครับอาจจะมีรอยเขอะฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี่คือบอกเลยว่าสภาพเนี่ยสวยมากนะครับถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งในรอบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราเจอช้างเผือกอีกคันหนึ่งแล้วนะครับบอกเลยนะฮะใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มเลยมันคือรถป้ายแดงแหละครับถ้าเกิดเราพูดกันแบบบ้านๆเลยเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันคือมือสองนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวเครื่องนะฮะเดิมๆสวยๆใสๆแห้งๆนะฮะรถไม่เคยโดนหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้มาแน่นอนนะฮะคันนี้เรารับประกันให้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยที่เกิดมีรถเข้าใหม่สภาพแบบหรือว่ารถที่คุณลูกค้าหลายท่านต้องการเนี่ยเราจะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันทันทีนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันหน่อยนะครับ ตัว Black Edition นี่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือว่าพวกตัวคาลิเบอร์เนี่ยจะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะฮะอันนี้เป็นแบบขนาด ห้าจุดห้า นะครับเป็นสีดำด้านนะครับส่วนตัวล้อแม็กนี่ก็จะเป็นสีสีดำเช่นเดียวกันนะฮะซีรีส์ก็จะเป็น ขอบสิบแปดนะครับส่วนตัวยางนี่จะเป็น สองห้าห้า ห้า สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ก็คือออกมาจากศูนย์เลยนะฮะการใช้งานมันน้อยนะครับตัวยางตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า แต่อ่านดูตัวดอกยางแล้วเฮ้ยมันสามารถใช้งานได้อีกเยอะนะครับนะครับเพราะว่ามันยังสวยมากอยู่นะฮะยางโตโยนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับคราวนี้เนี่ยตัวกันชนหน้ามีการคาดด้วยสีส้มนะฮะกระจกมองข้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่งตัวบันไดข้างก็มีการคาดสีส้มนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Black Edition ตัวโฉมใหม่คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเน้นย้ำเลยนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ส่วนของตัวมือเปิดซ้ายขวานะฮะจะมีตัว Smart Entry มาให้นะครับหรือว่าไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวออปชั่นภายในเดี๋ยวอ่านพาไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับส่วนของตัวล้อหลังก็จะเป็นตัว Mac สิบแปด เหมือนกันยางซีรีส์เดียวกันแล้วก็ส่วนตัวคิ้วซุ้มล้อก็มีให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ Black Edition นะฮะตัวสติ๊กเกอร์ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็นแบบพวกลายกราฟฟิตี้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนแบบใหม่นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวก่อนหน้านี้ออกมาอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเป็นเด่นๆก็คือจะเป็นตัวสีขาวตัดกับสีดำนะครับแต่ว่าตัวโฉมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปเน้นในเรื่องของตัวเกียร์ออโต้ซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่แบบนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเน้นในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดาซะมากกว่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่การใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละคนด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะฮะเหมือนเดิมสิ่งที่นิสสันนะฮะที่เราเห็นกันดีนะครับก็จะเป็นตัว หางหลังแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยมัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าเขาก็อยากจะทำให้ตรงนี้เนี่ยออกมาเป็นจุดเด่นของตัวแบรนด์ของหรือว่าของกระบะของตัวเขานะครับส่วนตัวด้านหลังนี่จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนี่จะเป็นสีดำด้านมีตัวล็อกฝาท้ายด้วยนะฮะตรงนี้ถือว่าดีนะครับตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้จะเป็น สองจุดห้า ตัว E นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกตัวที่สามจะอยู่ที่ตรงหัวเก๋งนะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีตัวกันชนท้ายมาให้นะฮะครบนะครับกันชนท้ายนี่เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับก็คือจะมีการตัดด้วยสีดำเงาเล็กน้อยนะครับตรงนี้สวยเลยนะฮะสีเทาดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับตัวรถดูเก่ายากแล้วก็ในส่วนของตัวสภาพหลายๆอย่างด้วยคันนี้คือรถป้ายแดงนะครับเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในส่วนของตัวออปชันภายในกันต่อมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างไปครับในส่วนของตัวภายในนะครับพอเราเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะฮะมันเป็นกระบะทรงที่ใหญ่ของมันอยู่แล้วที่มาจากโรงงานนะครับเข้ามานั่งปุ๊บนะฮะความสุขสบายนะฮะในการขับขี่หรือว่าตัวเบาะด้านหน้าตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนของตัว safety นะฮะก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับพวกระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ อี บี ดี บี เอ อะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีมาให้ครบหมดนะครับแล้วก็ส่วนของตัวแผงคอนโซลหน้าเนี่ยนะฮะมันจะใหญ่ของมันแบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดคนเล่นนาวาร่าอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้กันดีหรือว่าเห็นกันชินตานะครับแล้วก็มีช่องเก็บของนะฮะช่องวางของทั่วไปกระจุกจิกช่องเสียบไฟนะครับแล้วก็ส่วนของตัว ตรงกลางนี่นะฮะจะมีการตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับตัวเป็นตัวจอ แอล ซี ดี นะฮะจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นที่เป็นแบบทัชสกรีนไปเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยพอเวลาเราเข้า เกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับกล้องมองหลังเนี่ยถามว่าความชัดหรือความละเอียดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นพวกแบบ Full เอช ดี แต่ถ้าเกิดเรามองแล้วเนี่ยมันพอเข้าใจได้อ่ามันพอแล้วเข้าใจได้เลยนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่เพียงพอหรอไม่จริงเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้หรือว่า connect กับบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual อยู่นะฮะข้างล่างนี่ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับส่วนตัว Start เครื่องนะฮะจะเป็น Engine Start แล้วนะฮะ Start Stop นะครับเป็นแบบปุ่มกดแล้วนะครับตัวพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับฝั่งซ้ายนี่จะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับตัวพวกแบบเรือนไมล์อะไรแบบนี้เพราะว่าตัวเรือนไมล์ของตัว Black Edition นี่สวยมากนะครับอันนี้ยอมรับเลยมันจะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบสามมิติครับก็แสดงการแจ้งเตือนต่างๆนะครับในเรื่องของตัวน้ำมันเวลาอุณหภูมินะครับหรือว่าเลขไมล์นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ว่าจะออโต้แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับ central lock มีให้ครับมองข้างปรับไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวเปิดปิดแสงนะฮะตรงมาตรวัดมีให้นะครับแล้วก็ตัวปรับทิปอะไรต่างๆนะครับส่วนกุญแจนะฮะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับก็มีพวกแบบสัญญาณการขโมย immobilizer อะไรงี้มีมาให้อยู่แล้วแหละนะครับส่วนตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นหก speed นะครับตรงคอนโซลตรงฐานเกียร์ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยสี อ่าเป็นพวกพลาสติกนะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับทั้งตัวกรอบฐานเกียร์แล้วก็ตรงที่ใส่แก้วนี้สองใบนะครับส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะครับแล้วก็เดินด้ายแดงนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็มีการใส่ผ้าเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงส่วนของตัวตรงกลางนี้นิดเดียวนะครับส่วนตัวแคบนั่งหลังนี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมีแอร์ตอนหลังให้อ่านี่ตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ตรงตัวที่พักแขนตรงกลางเนี่ยนะเขาจะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับถือว่าเฟี้ยวเลยในระดับหนึ่งอ่ะนะฮะถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบดูนะครับกระบะแบรนด์หลักแบรนด์อื่นๆกับตัวของนาวาร่าเนี่ยออปชั่นที่นาวาร่ามันให้มาเนี่ยถือว่าเยอะมากกว่าคุณลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ รุ่นอื่นๆเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปเนี่ยยังไม่มีแอร์ตอนหลังมาให้เลยแต่นาวาร่าเนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะฮะบางอย่างอาจจะขาดหายไปแต่ว่าบางอย่างเขาก็เติมเข้ามาให้นะครับส่วนของตัวเลขไมล์นะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า กิโลนะครับก็ตีซะว่า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับคราวนี้เนี่ยมันเป็นรถปี สองพันยี่สิบ อาจจะพูดให้คุณลูกค้าเข้าใจแบบนี้ดีกว่านะฮะมันมีทั้ง warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้นะฮะเข้าศูนย์ก็ได้นะฮะหรือว่าเข้าร้านเราก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงหรือว่ารายละเอียดตรงไหนก็แล้วแต่ติดต่อเข้ามานะครับตัว Black Edition คันนี้มีเข้ามาคันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนหรือว่าสะดวกที่จะซื้อสดก็จัดไปนะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากแต่ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เอ้ยไม่ใช่นะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวแคปเนี่ยมันจะมีแค่ สองจุดห้า ตัว E ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแต่ถ้าเกิดเป็นสี่ประตูจะเป็น สองจุดห้า อี แอล นะฮะที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาสำหรับตัวแคป สองจุดห้า ตัว E น่าจะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดนั้นจำไม่ผิดนะฮะหรือว่าใครมีรายละเอียดแบบคร่าวๆยังไงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่ามาเป็นคลิปรีวิวตัวรถเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะฮะเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาที่ร้านเราขายรับรองว่าว้าวแน่นอนไปครับในส่วนของตัว Black Edition คันนี้นะครับเราดูรายละเอียดตัวรถกันแบบคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวมาทำรีวิวแบบเต็มๆแล้วก็เจาะลึกรายละเอียดให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอัปเดตรถเข้าใหม่ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนและตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษรองรับให้ด้วยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะแล้วก็วันรับรถนะครับคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านด้วยอีก ห้าพัน บาทตรงนี้เราจะมอบเป็นเงินสดให้เลยนะครับส่วนของตัวราคาสำหรับ Black Edition คันนี้นะฮะสำหรับที่ร้านของของเรานะฮะจะขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถปี สองพันยี่สิบ อย่างนี้รถป้ายแดงราคามือสองแบบนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะมาช้าอดนะครับมีคันเดียวนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับก็ขอฝากตัว Black Edition คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ขอเป็นอีกตัวเลือกสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถกระบะแคปใช้งานสักคันหนึ่งขอแนะนำเป็นคันนี้เลยครับไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนลองมาดูสภาพที่ร้านก่อนได้มาลอง test drive ก่อนได้นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมไงเดี๋ยวเราแบ่งกันเป็นแต่ละเคสไปนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยลูกค้าถามว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตล่ะอันนี้ก็น่าจะฟรีดาวน์ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวรถปีใหม่นะฮะก็คือรถปีนี้เองนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากได้รถรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้อ่านรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ